สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่างโจบ้านสวนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี เชื่อม อินเทอร์เน็ตได้นะครับ แต่ว่า เข้าหน้าเว็บไซต์ไม่ได้นะครับ อันนี้จะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้สังเกตว่า อินเทอร์เน็ตเชื่อมแล้วนะครับ เชื่อมแล้ว แต่ไม่สามารถเข้าหน้าเว็บไซต์ได้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ไม่สามารถ connect อินเทอร์เน็ตได้นะครับ เราก็ จะมาแก้โดยการ แก้เวลานะครับ แก้เวลา time zone นะครับ เนื่องจากเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่ เก่ามากนะครับ ตั้งแต่ปี 53 นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่ backup นะครับ หมดนะครับ หมด จะถอดก็ใช้เวลานานนะครับ ก็เลยเวลา เสียบปลั๊กนะครับ หรือว่าถอดปลั๊ก ถอดปลั๊กแล้ว แล้วก็กลับมาใช้งานใหม่นะครับ เราต้องทำทุกครั้งนะครับ นี่นะครับเริ่มใหม่เนาะเริ่มใหม่ <coughs> คลิกที่ เวลานะครับ เวลาตรงนี้นะครับ แล้วก็ change time นี่นะครับ แล้วก็มาที่ Internet time นะครับ ก็ change and setting นะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับ อัปเดตให้เป็นเวลาปัจจุบันนะครับ นี่นะครับ สังเกตว่าจะเป็นวันที่ 11 เดือน 3 นะครับ เวลา9โมง16 นาที ก็โอเคแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นจะไม่ใช่เวลานี้นะครับ พอเซตเสร็จแล้วก็โอเคเลยนะครับ โอเค แล้วก็มาลองเชื่อมอินเทอร์เน็ตดู ลองเข้าหน้าเว็บไซต์ดูนะครับ ตอนนี้หน้าเว็บไซต์จะโหลดแล้วนะครับ แสดงว่าเชื่อมได้แล้วนะครับ <coughs> ก็เข้าใช้งาน เข้าใช้งานปกติเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเราต้องแก้ทุกครั้งนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแบตเตอรี่ backup นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนแบตเตอรี่ backup แล้วก็ เวลาก็จะยังอยู่นะครับ เวลาก็จะเป็นปัจจุบันนะครับ แต่ถ้ายังไม่เปลี่ยนแบตเตอรี่ backup ก็จะเข้ามาเซตทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่เข้าเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับนะครับ